ฟังเสียงนกนะฟังเสียงนก ก็สำหรับวันนี้เนาะ ก็พา มาชม อ่ะ มาติดติดธงทิว เพื่อ เตรียมงานบุญกฐิน เป็นงานประจำปี ก็ส่วน ทางคุณพ่อก็อยู่ที่ ในหมู่บ้านทาง เราก็ทำอยู่ที่วัด ก็ซึ่ง <coughs> ก็ทำมาพอสมควรนะ เริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ยังไม่ได้ถ่าย ลงให้ดู เป็น งานสาธารณูปการช่วย กันทุกฝ่าย ตกแต่ง คือความสวยงามเนาะ ประดับธงทิวตามถนนหนทาง ก็ธงจะซีดสีซีดแล้ว ยังไม่มี งบประมาณเปลี่ยน รอดูปีนี้ ทาง ทางเข้าเนาะ ทางเข้า เป็นบริเวณภายในวัด ก็จัดเตรียมไว้เนาะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้ววันนี้วันที่เจ็ด ก็ทอดถวายวันที่สิบห้าเนาะตอนเช้า ที่วัดโสภณธรรมาราม นะฮะ ที่ตำบลหนหันอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะ ก็ต้นไม้ก็ปลูก สิบปียี่สิบปีเนี่ยประมาณ แต่ก่อนไม่มีต้นไม้นะเป็นทุ่งนานะ แต่ก่อนไม่มีต้นไม้มีต้นไม้ร่มรื่น ดูดูต้นโพต้นนี้ตั้งแต่ เริ่มสร้างวัดมายี่สิบกว่าปี ดูต้นโพต้นนี้ก็แล้วกันว่าต้นโพต้นนี้ใหญ่ขนาดไหน โพไฮนะต้นนี้ นี่ใหญ่มากเลย หลายปีเลย ได้แค่นี้ก็ยี่สิบกว่าปีต้นนี้ ต้นไม้ เสียงนกเขาก็เยอะ ร่มรื่นฮะวัด มีความร่มรื่น ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร ก็มีแต่ทุ่งนานะ มารอบข้าง พาชม ต้นไม้ด้วยติดธงทิวด้วย อ่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้ะ